สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีกลับมาสู่หนังสือมัทธิวอาทิตย์ที่แล้วเราอยู่ในบทที่สิบสองแล้วเราเห็นว่าพระเยซูโดนกล่าวหาว่าไม่รักษากฎแห่งวันหยุดเพราะว่าลูกศิษย์ไปเด็ดข้าวสาลีมากิน วันนี้ก็เป็นเรื่องคล้ายกันที่พระเยซูโดนจับว่าไม่ได้รักษากฎแห่งวันหยุดของชาวยิว ตอนนั้นพระเยซูบอกว่าพระเจ้าต้องการเห็นความเมตตาไม่ใช่แค่ต้องการพิธีทางศาสนา ข้อเก้า พระเยซูออกจากที่นั่น และเข้าไปที่ประชุมของยิว มีชายมือลีบอยู่คนหนึ่งที่นั่น พวกยิวบางคนพยายามที่จะหาเรื่องใส่ร้ายพระองค์ จึงถามพระองค์ว่า มันผิดกฎหรือเปล่า ถ้าจะรักษาคนในวันหยุดทางศาสนา พระองค์ตอบว่า ถ้าพวกคุณมีแกะอยู่ตัวหนึ่ง แล้วมันตกลงไปในบ่อในวันหยุดทางศาสนาพอดี คุณจะไม่ช่วยดึงมันขึ้นมาจากบ่อหรืออย่างไร มนุษย์นั้นมีค่ามากกว่าแกะเสียอีก ดังนั้นการทำดีในวันหยุดทางศาสนาจึงไม่ผิดกฎ แล้วพระเยซูสั่งคนมือลีบว่า ยื่นมือออกมา เขาก็ทำตาม แล้วมือของเขาก็หายเป็นปกติเหมือนกับมืออีกข้างหนึ่ง พวกฟาริสีจึงร้องสรรเสริญพระเจ้าไม่ใช่ไม่ได้ร้องสรรเสริญพระเจ้าพวกฟาริสีจึงออกไปวางแผนฆ่าพระเยซูฮึมไม่น่าเชื่ออาสวัสดีครับต่อยินดีที่ได้มาร่วม เราจะได้รับบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้ เขาคอยจับผิดพระเยซู สมมติว่าคุณเป็นลูกศิษย์ของพวกฟาริสีเขาก็ชวนไปจับผิดพระเยซู ก็จะถามว่าเออดีดีดีเราจะไปจับผิดเพราะอาจารย์คนนั้นเรื่องอะไร เขาจะขโมยของชาวบ้านเขาไหมอ๋อไม่ไม่ไม่เออเขาจะไปเล่นชู้หรือเปล่าก็ไม่เอาจะจับผิดเขาเรื่องอะไร เขาจะไปฆ่าคนหรือเปล่าก็ไม่ใช่อ้าวแล้วเขาจะไปทำอะไร เขาจะไปรักษาคนในวันหยุดอ้าวมันผิดเหรอผิดสิมันเป็นการทำงานชนิดหนึ่งอ๋อเหรอ ใช่ และเราจะเอาอะไรมายั่วยวน อาจารย์คนนั้นจะใช้อะไรยั่วยวน เราจับคนมือลีบมาอยู่ข้างหน้าที่ประชุม อันนั้นจะยั่วยวนให้เขาจะอยากจะรักษา แล้วเราจะจับผิดเขาเลย ตลกไหมว่ามันเขาคิดแต่เรื่องการเมืองทำยังไงให้อาจารย์คนนี้หมดความเชื่อถือเพื่อเขาจะได้เป็นผู้มีอำนาจทางเดียว พี่น้องครับมันจะมีคนจับผิดเสมอ อย่างนั้นนะถ้าคุณไม่ทำเพราะกลัวจะโดนว่าก็คิดใหม่ได้แล้วให้ทำในสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องไม่ต้องคิดมากว่าคนอื่นจะจับผิดคุณ เพราะถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย ก็ยังจะมีคนมาจับผิดว่าทำไมไม่ทำอะไรเลย จริงไหมเราเห็นว่าพระเยซูไม่อายที่จะทำสิ่งที่พระองค์รู้ว่าดี ถ้าพระองค์กลัวมีเรื่องหรือกลัวว่าคนอื่นจะกล่าวหาเขา พระองค์สามารถที่จะแอบไปทำหลังประชุมก็ได้ ถ้าพระองค์ไม่อยากจะมีเรื่องก็พระองค์ทำอีกวันหนึ่งก็ได้ แล้วชายคนนี้ไม่ได้ขอให้รักษาด้วย แต่พระเยซูทำเพราะสิ่งที่พระองค์ทำก็สอนคนเรื่องจิตใจของพระเจ้า พระองค์สอนอะไรมันก็ทำให้เรารู้จักพระเจ้า พระองค์ทำอะไรก็ทำให้เราเห็นจิตใจของพระเจ้าเช่นกัน ส่วนผู้นำทางศาสนาในสมัยนั้นก็เขาคิดว่าเขารู้หมด เขาคิดว่าเขาเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเขาตัดสินใจว่าการรักษาคน ถ้ามันไม่ใช่ว่าเรื่องคนนั้นจะตาย มันก็ผิดกฎหมาย แล้วที่คนนี้มือลีบ มันก็ไม่ได้ทำให้เขาตายงั้นนะเขามาวันอื่นก็ได้ อันนี้คือการตัดสินของผู้นำในศาสนาสมัยนั้นนะเขาบอกว่าไม่สามารถที่ถ้ากระดูกร้าวรักษาไม่ได้ จะใส่น้ำเย็นก็ไม่ได้ ข้อเท้าพลิกรักษาไม่ได้ ใส่น้ำเย็นก็ไม่ได้ แต่ถ้ามีแผลพันผ้าพันแผลได้คือไม่ให้มันแย่ลง แต่ห้ามใช้ยา อันนี้คือกฎที่เขามีในยุคนั้นสมมติว่าไก่ฟักไข่ในวันหยุดทางศาสนา กินได้หรือไม่ คำตอบคือ กินไม่ได้ครับ ไม่เห็นเหรอไก่นั้นอะทำงานในวันหยุดทางศาสนา เห็นไหมมันเบ่งไข่ออกมามันไม่ใช่ง่ายๆสำหรับไก่ที่จะเบ่งไข่ออกมาก็นั่นคือทำงานงั้นนะห้ามไปกิน งั้นนะเราเห็นว่าหัวใจของศาสนาเขาคือเรื่องกฎ แล้วก็ ต้องเคร่งครัดไม่งั้นพระเจ้าก็จะไม่ยอมรับเรา นี้ก็จะกลายเป็นเรื่องไข่ว่ากินได้หรือไม่ ถ้าคนแบกเครื่องมือทำงานในวันหยุดทางศาสนาผิดไหม ผิดสิ อ้าวสมมุติว่าเป็นช่างเย็บผ้า ถ้าเขาพก เข็มในวันเสาร์อ่ะ ผิดไหม ก็เป็นเครื่องมือทำงานของเขาอ่ะผิดเออห้ามทำ อ้าวสมมุติว่า ตึกล้มทับ คนในวันเสาร์เราสามารถยกก้อนหินออกได้ไหม อืมนี่นี่ต้องคิดหนัก เขาตัดสินใจว่า ยกออกมาได้ถ้าเห็นว่าเป็นชาวยิวด้วยกันก็ยกออกหมดแต่ถ้าปรากฏว่าเป็นคนต่างชาติ อย่าไปทำงานต่อผิด โอ้โหดูขาดความรักอย่างชัดเจน อ่าบางครั้งอะเรื่องที่เราตีความพระคัมภีร์เราถ้าเราไม่ใส่แว่นตาของพระคริสต์ที่พระเยซูบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่ารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ เราก็ตีความไป แบบ มั่ว ประมาณหกสิบปีที่อเมริกาคริสตจักรต่างๆกำลังเถียงกันเรื่องอะไรรู้ไหม เราจะเอาเงินไปช่วยเด็กกำพร้าได้ไหม อ้าวทำไมจะไม่ได้อ๋อเพราะเราไม่มีตัวอย่างในพระคัมภีร์ที่หมู่ประชุมเอาเงินไปช่วยบ้านเด็กกำพร้า เหรอ โอ้เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อเรา รักกฎมากกว่ารักคนเราจะหลงผิด พระคัมภีร์เขียนชัดเจนว่า ยอห์นบทที่สามข้อสิบหก พระเจ้าทรงรักมนุษย์จึงได้ให้พระบุตรเพื่อมนุษย์จะไม่พินาศ แต่จะได้มีชีวิตกับพระเจ้าตลอดไป แต่บางครั้งเรากลับเข้าใจผิดเหมือนกับพวกฟาริสีว่าพระเจ้าทรงรักกฎ จึงได้ลงโทษมนุษย์ทั้งหลาย เพื่อกฎจะไม่พินาศ แต่จะคงอยู่ตลอดไป โอเคพวกคนลาวเนี่ยคิดว่าเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่กลับไม่เข้าใจก็เป็นเหมือนกับถุงเหล้าองุ่นเก่าที่ไม่สามารถยืดได้แล้ว รับอะไรใหม่ๆไม่ได้แล้ว อย่างนั้นนะคำสอนของพระเยซูพอมันไม่เข้ากับ ทัศนคติความคิดเดิมๆของเขาเขาต่อต้านอย่างแรง ก็ให้เราให้เราระวังว่าเมื่อเราคิดว่าเราเป็นผู้รู้รอบรู้เข้าใจทุกอย่าง ก็น่ากลัวแล้ว พระเยซูใช้เรื่องเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นเรื่องจริงในเรื่องเล็กมันก็เป็นเรื่องจริงในเรื่องใหญ่ ถ้าขนาดลูกแกะคุณยังรู้จักดูแลอ้าวแล้วไม่ดูแลมนุษย์ด้วยกันเหรอ มนุษย์มีค่ายิ่งกว่าลูกแกะนะ ซึ่งทำให้ผมนึกถึงบางคนสมัยนี้ที่รักแมวรักหมา ก็ไม่ผิด แต่บางคนรักแมวก็จริงรักหมาก็จริงแต่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ได้ ดูแลไม่ได้คิดจะช่วย แม้คนในครอบครัวบางครั้งก็ไม่ยอมพูดด้วยไม่ยอมคบเออ อันนี้คือ ผิด ขอให้เรากล้าหาญเหมือนพระเยซู ถึงแม้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราทำอาจจะทำให้คนอื่นต่อว่าเรา ไม่เป็นไรขอให้เราทำในสิ่งที่เป็นไปตามพระคัมภีร์แล้วก็เราทำไปด้วยความรัก ควรจะช่วยชีวิตหรือควรจะทำลายชีวิต ในวันหยุดทางศาสนา พระเยซูช่วยชีวิตแต่พวกเขาออกไป วางแผนจะฆ่าพระเยซู ว้าว คือพระองค์มีความเมตตากับคนใจคนที่มือลีบ แล้วเพราะสิ่งเหล่านี้เขาวางแผนจะฆ่าพระเยซู เราก็จะเห็นชัดเจนว่า จะรู้ชนิดของต้นไม้ดูได้จากผลของมัน เขาคิดจะฆ่าพระองค์คิดจะช่วย บางครั้งพวกเราเองมีมือลีบก็ว่าได้ คือมีมือที่ไม่ ยอมยื่นออกไปช่วยคนที่ ตกงานซึ่งมีหลายคนในช่วงนี้ บางคนก็บอกว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาตกงานเขาอาจจะแค่ขี้เกียจก็ได้ รู้ได้ยังไงว่าเขายากจน เขาถ้ายากจนจริงๆก็น่าจะผอมกว่านี้ รู้ได้ยังไงว่าเขาหิว อืม ก็ถ้าคุณว่าเขาจะไปทำอะไรกับไข่ถ้าไม่ใช่ไปกินไข่ เอาไปบำรุงเส้นผมเหรอ รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนไทยเออมีป้ายเบลเลอร์ติดกับตู้ปันพร เขียนว่าเออต้องมีบัตรแสดงว่าเป็นคนสัญชาติไทยถึงจะได้รับความช่วยเหลือ <sighs> ก็ขอให้เรา คิดถึงคำสั่งใหญ่ของพระเยซูบอกว่าให้ทำกับคนอื่นเหมือนกับที่คุณอยากให้คนทำกับคุณไม่ใช่ให้ทำกับคนไทยแต่ว่าให้ทำกับคนอื่นทุกคนที่เรียกว่าคน ให้ทำกับคนอื่นเหมือนกับที่คุณอยากให้คนอื่นช่วยคุณน่ะถ้าคุณตกงานคุณอยากให้คนมาช่วยผมเคยไม่มีเงินพอพี่น้องก็เคยช่วยผมผมก็จะต้องช่วยคนอื่นแน่นอนน่ะ ช่วงนี้ที่เขาตกงานอยู่ ให้เรายื่นมือออกไป เหมือนกับพระเยซูสั่ง ขอให้พระเยซูรักษาเรา เพราะว่าใจที่ลีบใจที่พิการใจที่รักไม่เป็นน่ะมันน่ากลัวกว่ามือลีบ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับ